แม่งนั่งเรือข้ามฟาก
อ่ะอีอ่ะ
เอ้ยในเมื่อเรากำลังนั่งนั่งเรืออยู่เพราะว่ามันจะแบบว่ามันดูเงียบเหมือนกันไปเพราะฉะนั้นเรามาเล่นแบบอะไรทายคำกันเล่นดีกว่าระหว่างขับเรือไป อ่ะเริ่มอ่า
เอ้ย
แบบว่าทายคำก็คือเหมือน
กูเห็นคนตกเรือ
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยมันกระตุกไอ้เหี้ย
แม่งดองดองดอง
ไม่รู้แต่กูแบบว่าเพลงโคตรดิสนีย์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งลอย โ
What the fuck
โอ้โห
อ้โห
เหี้ยดูเลยอะ
ยินดีที่ได้นั่งเรือด้วยกันแล้วพบกันใหม่
ไม่นะ
ชาติหน้า
เมื่อมีโอกาส
เราเราปลาสดกันเราเรากินปลาสดที่เราตกกันก่อนไหมเพื่อนอย่าเพิ่งแปลไปเลย
อ้าโอ้โ
โอ้
หลุม
หเรือเรือเรือ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยัดเข้ตั้งเด
เฮ้ย โอ้โห
กลัวจะแบบ
ดูเรือดิ ดูเรือละหลังดิ
เออไม่ไม่เหลือแปล
ไอ้ เหี้ย
What the fuck What the fuck
ทอร์นาโด
โอ้โห
หืม
โอ้โห
What the fuck
โอ้โห มึง
What
หัวเหรอ
หักหักเลยด่วนหักเลยด่วนหักเลยด่วนเลยหักหักหัก
the
ไม่รู้มันจะพ้นหรือเปล่าหรือเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับลมเลยทอร์นาโดเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหดูดโดนดูดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหมันมาตรงนี้
โอ้โหเอาเรือปลิวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเรือ
เรือปลิวไปแล้ว